มาแล้วครับสำหรับใครที่กำลังรอคอยสัปดาห์ออมทรัพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสหกรณ์ออมทรัพย์มหัวเฉียว บอกเลยว่าปีนี้พิเศษกว่าทุกปีจริง ๆ ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มีอะไรน่าสนใจรออยู่บ้าง เอ๊ะแล้วสัปดาห์ออมทรัพย์เนี่ยมันจะพิเศษขึ้นได้ยังไงกันนะ ปีนี้ไม่ใช่แค่การมาฝากเงินแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่เป็นโอกาสครั้งสำคัญมากๆ ที่เชื่อมโยงกับวาระครบรอบครั้งยิ่งใหญ่ของสหกรณ์ครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีข้อเสนอดีๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์แรกกันเลยดีกว่า ว่าทำไมสัปดาห์ออมทรัพย์ปีนี้ ถึงเป็นอีเวนท์ที่เรียกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ใช่เลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า สหกรณ์ของเราเนี่ยอยู่เคียงข้างพวกเรามาครบ สามสิบ ปีเต็มแล้ว นี่คือการเฉลิมฉลองการเดินทางที่มั่นคงมากๆ และเพื่อเป็นการขอบคุณ สหกรณ์เลยอยากจะมอบของขวัญสุดพิเศษนี้ให้กับสมาชิกทุกคนครับ และสำหรับสมาชิกปัจจุบันทุกท่านนะครับ บอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาทองจริง ๆ สหกรณ์เขามีข้อเสนอสุดพิเศษที่จะช่วยให้เงินออมของพวกเราเนี่ยเติบโตได้เร็วยิ่งกว่าเดิมครับ และในวาระ สามสิบ ปีนี่แหละครับ ที่มาของโปรโมชั่นเด็ดสุดๆ ของปีนี้ ที่สหกรณ์ได้เปลี่ยนตัวเลข สามสิบ ให้กลายเป็นโอกาสทางการเงินที่น่าทึ่งมากๆเลย นี่เลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของแคมเปญนี้เลย ที่จะเปิดโอกาสให้สมาชิกสามารถเพิ่มเงินออมของตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดจริง ทีนี้มาดูรายละเอียดกันครับ สมาชิกปัจจุบันเนี่ยสามารถเพิ่มเงินค่าหุ้นรายเดือนได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดเดิมเลยนะครับ แล้วก็เพดานสูงสุดคือไม่เกิน ห้าพัน บาท ลองนึกภาพตามนะครับว่าเงินออมของเราจะโตเร็วขึ้นขนาดไหน นี่คือโอกาสที่จะเร่งสปีดการออมให้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ย้ำอีกทีนะว่าสิทธิพิเศษแบบนี้มีแค่ช่วงนี้เท่านั้น แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่เป็นโอกาสดีที่สุดแล้ว ที่จะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน สหกรณ์เปิดประตูต้อนรับสมาชิกใหม่ พร้อมขั้นตอนที่ง่ายสุดๆเลยครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยครับ แค่เดินมาที่บูธจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทุกอย่างเลย ตั้งแต่ลงทะเบียนสมัครสมาชิกใหม่ ไปจนถึงเปิดบัญชี เรียกว่ามาที่เดียวจบครบทุกอย่างเลยครับผม ยังครับยังไม่หมด ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้ เพราะแค่เข้าร่วมกิจกรรม ก็มีของที่ระลึกสุดพิเศษ มอบให้ทันทีเลย เป็นการขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครั้งนี้ครับ ของที่ระลึกเนี่ยมี สอง แบบนะครับ แบบแรกคือสำหรับทุกท่านเลย แค่มาเช็คอินที่บูธก็รับไปเลยง่าย ๆ แต่ถ้าชวนเพื่อนมาสมัครเป็นสมาชิกใหม่ด้วยกัน อันนี้มีของที่ระลึกชิ้นพิเศษให้ไปอีก เรียกว่าคุ้ม สอง ต่อเลยครับ โอเคครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว กาปฏิทินรอไว้เลยนะครับ ว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ ย้ำวันกันอีกทีนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด วันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะมีบูธกิจกรรมแบบครบวงจร จดไว้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ พิกัดของเราก็คือที่โรงอาหาร หนึ่ง ชั้น หนึ่ง นะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ที่บูธเนี่ยบริการครบจริง ๆ ไม่ว่าจะสมัครสมาชิกใหม่ เปิดบัญชี ฝากเงิน หรือที่เด็ดสุดๆ เลยคือ การยื่นเรื่องขอเพิ่มค่าหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามโปรฉลองครบรอบของเรา มาที่เดียวทำได้ทุกอย่างเลยครับ สัปดาห์ออมทรัพย์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่งานอีเวนต์ธรรมดานะครับ แต่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดเงินออมให้โตขึ้นไปอีก หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นเก็บเงินครั้งแรก แล้วก้าวแรกสู่อนาคตทางการเงินที่มั่นคงของแต่ละคนแหละครับ จะเริ่มต้นที่นี่ในวันนั้นหรือเปล่า